สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินตำส้มค่ะ กับได้ข้าวเกรียบปากหม้อของคนเวียดนามมาค่ะ กินรอบที่สามแล้ว รอบแรกกินอันหนึ่ง รอบที่สองกินสามอันค่ะ ปรับลิ้นเจ้าของใส่ <laughs> อันอาหารเพิ่นเนาะ แต่ว่ามันต้องกินใส่น้ำจิ้มหลายๆ นะคะเนี่ย น้ำจิ้มที่เพิ่นแถมมาเนี่ย ปาเคยกินที่แบบ นานหลายปีแล้วค่ะ เคยซื้อกิน แต่บ่ได้ไปร้านนั้นแล้ว มันอยู่ไกลห่างจากบ้านแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ซื้อเจ้านั้น ก็เลยลองมาซื้อเจ้าใหม่ ซอยคุณป้าเพิ่นค่ะ แซ่บหน่อยกว่าเจ้านั้นอยู่ค่ะ พอดีไปซื้อของอยู่ร้านเอเชีย ก็เลยเห็น ย่างออกมาสิขึ้นรถ ก็เลยเห็นเพิ่น ก็เลยย่างเข้าไปส่องเบิ่งว่าถ้ามีอันนี้ก็จะซื้อนะคะ เพราะว่าปามักข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ มีสองกล่อง ปาก็เลยเห็นว่ากล่องหนึ่งอ่ะมันมีเส้นผมสีดำอย่างนั้น ปาก็เลยบอก ในกล่องนี้มีเส้นผมนะ เขาก็บอกว่า อ๋อ อุ้ย ขอบคุณนะคะที่บอก ประมาณนี้นะ บ่กินกับน้ำจิ้ม บ่มีน้ำจิ้มอันนี้บ่ได้นะคะ มันก็จะรสแบบ มันต้องมีน้ำจิ้มสิ่งนี้ โอเคอยู่ค่ะ ก็เลยเอาอีกกล่องหนึ่ง <laughs> หยิบมา แล้วก็จ่ายตังค์ไป พอปาเดินออกมาแกก็ดูกล่องนั้นที่มีเส้นผมมันแหละ ก็จะจัดการเอาออกหรืออะไรเนาะ มาฮอดบ้าน เอาของเข้าตู้เขายังเรียบร้อย มาเปิดอยากชิมอะนะ เปิดมาเอาออกมาอันหนึ่ง เอ้า เส้นผมก็ยังติดมาอยู่ <laughs> ขายอาหารต้องระวังเรื่องเส้นผมนะคะเนาะ อันนี้บ่รู้จะกินกับหยังค่ะ ปกติเคยกินกับบลูชีสเนาะ ชีสขึ้นรานั่น แต่ว่าช่วงนี้ลดค่ะ ควบคุมอาหาร มันมาเริ่มเลย เซเลอรี่ อุดหนุนแกครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งก่อนเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้ว ฤดูหนาว เดินออกมาจากร้านเอเชีย ผ่านแก แกถามว่าซื้อไหม ก็เลยตอบไปอย่างไวว่า ไม่ได้ซื้อค่ะ ทั้งที่ยังไม่ได้ดูเลยว่าเขาขายอะไรนะ อากาศหนาวๆ ขึ้นรถไป ปิดประตู รถขับออกมา ก็เลยคิดว่า โอ้ ไม่ได้ไปดูอาหารเขาเลยเนาะ ปฏิเสธ ขึ้นรถตัวเองเลย ก็คิดไปถึงว่า โอ้ กว่าจะขายได้ไม่รู้มีคนซื้อให้แกหรือเปล่า แต่ก็น่าจะมีเนาะ ถ้าขายให้เราได้กล่องหนึ่ง คนละกล่องสองกล่องซื้อเนาะ เขาเป็นคนมีอายุแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องเหลืออาหารกลับบ้าน วันนั้นไม่ได้ซื้อแกก็เลยสงสัย วันนี้เห็นก็เลยซื้อช่วยนะ เมื่อวาน กล่องละ 100 ได้เต็มกล่องสีขาว บ่แซ่บเท่าเจ้าที่เคยกินนะคะ แต่ก็ช่วยกันไปเนาะ คนไทยก็มีนะคะ หลายคน ขายอาหารตามหน้าร้านเอเชีย ใส่ในกระเป๋ามา เขาก็มีอาหาร คนไทยก็มีอาหารไทย คนเวียดนามก็มีอาหารเวียดนามอะนะ แต่ป้าบ่ค่อยซื้อนี่นะ ก็เลยแบบปฏิเสธไปอย่างเร็วเลยรอบแรกนะ อากาศหนาวๆ บ่ได้ซื้อเพิ่น คิดนำเพิ่นทีหลัง ไม่ได้กำไรแถมขาดทุนก็ อาจจะท้อแท้เนาะ เหลืออันนี้ไว้จักหน่อยเป็นของหวานนะคะ สิได้กินเซเลอรี่กับยำกับตำส้มนะคะเนี่ย เคยกินแต่กับบลูชีส ตำส้มไหม อันนี้รุ่นเส้นฝอยค่ะ เส้นส้มตำก็จะมีสามสี่แบบเนาะ หรือหลายแบบกว่านั้น แซ่บไปคนละแบบ การทำอาหารเนาะค่ะ แต่ละเมนู ถ้าจะเฮ็ดมาขายแต่ละกล่องหรือหยังซี้ ใช้เวลาเนาะค่ะ ครัวก็รกนำ นับถืออยู่ค่ะ คนที่เฮ็ดอาหารขาย ขนาดทำกินเองครัวยังรกเลย รู้ละ กินเซเลอรี่กับอันเนี้ย คื่นช่ายกับส้มตำ อันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นแนะนำ ที่ร้านเวียดนาม มันเป็นน้ำอ้อยคั้นสด แล้วก็เขาจะผสมลูกส้มอะ ส้มลูกเล็กๆของ เห็นฟิลิปปินส์นะใช้ส่วนมาก เหมือนมะนาว อร่อย หวาน น้ำอ้อยแท้ โอ้ กุ้ง ประเทศอิหยังก็ลืมละ อาร์เจนตินา ไคอยู่ค่ะ มันมันเยอะ ถ้าใครชอบกินมันกุ้งเนาะ ปลาร้าอาจารย์ไข่ มาริฮวาน่า อร่อย ออกนองๆค่ะ บ่รู้เพิ่นเฮ็ดอีกบ่ค่ะ อาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะ อร่อย น่าจะทำอีก ควรจะทำอีกอยู่ แต่ว่าก็คือว่าเนาะค่ะ คนเฮาอาจสิมักรสชาติบ่คือกันก็ได้ อย่างนี้ต้องกินกับน้ำจิ้มที่เขาให้มา ต้องใส่เยอะพอสมควร มันจะอร่อย ข้าวเกรียบปากหม้อบ้านเฮาก็แซ่บสุดยอดเนาะค่ะเนาะ เวียดนามแต่ละเจ้าแต่ละคนทำก็รสชาติต่างกัน กินเบาๆ นะคะ แนวหนึ่งที่เข้ากัน ผัดหมี่โคราชค่ะ หรือผัดหมี่ทางแบบ ทางอุดร ผัดหมี่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เข้ากันกับส้มตำ ปาใส่ชุดนี้ ออกไปร้านขายของนะคะ ใส่ชุดนี้เลย ไปซื้ออันนี้มา เอ็ดดิก ที่จริงอยากได้ของไทยล่ะค่ะ แต่ว่าไปแล้วแบบ มันเป็นแบบซอสไทยอะมี แต่ว่าไม่มีน้ำส้มสายชู ขาดบ้านบ่ได้ค่ะ ลูกสาวก็ใส่ซักผ้า แม่ก็ใส่ดองกระเทียม ดองกระเทียมเขียว วันนี้งด ไม่รู้สึกอยากกินนะคะวันนี้ มีกระเทียมสดในนี้แล้ว แล้วพ่อเขาใช้น้ำส้มสายชูในการล้างพรม สามคนใช้สามแบบ ปาใส่ดองกระเทียม กับบางครั้งใช้ถูพื้น แล้วก็ลูกสาวใช้ซักผ้า น้ำยาอเนกประสงค์ <laughs> นอกจากจะทำอาหารแล้วนะคะ ใครกินกุ้งอาร์เจนตินาระวังนะ อันนี้ขมมาก แต่เขาคงจะอาจจะบ่ถึงบาดลิ้นหรอกค่ะ แต่ก็รู้สึกเสียวๆ <laughs> ผู้ลางคนนะคะ ผู้ติดตาม เขียนวันที่ 32 เดือน 7 ใครเนาะ ลางเทื่อปาไปเบิ่ง ปาบ่ได้คอมเมนต์นะคะ ผู้ติดตามกันนี่แหละ ที่แน่ปาติดตามเพิ่น <laughs> เห็นวันที่ 32 แอบยิ้มเลย 32 เดือน 7 เนื้อมันจะออกนุ่มค่ะ มันบ่ออกเด้ง เข้าอากาศเย็นแล้ว หน้าหนาวใกล้จะมาอีกแล้ว ยุโรปนะคะ ทางเหนือ ยุโรปเหนือ อันนี้ยังบ่ละลายคักค่ะ รินให้ดู เป็นน้ำแข็งนิดๆ อยู่เลย น้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อยวุ้น ยังกับขายของนะ รีวิว พริกเสฉวนค่ะ มะแขว่น ปาซื้อไว้เพื่อได้เอาติดกระเป๋าไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าบ้านเราปาไม่รู้ว่า จะสั่งซื้อได้ไหม ไม่ได้เช็คในเน็ตด้วย บ่ติดการซื้อในเน็ตปานใดค่ะ มักแบบเห็นแล้วจับต้องได้แล้วก็เลือกซื้อ กินอันนี้ลงไปส่ำกินของหวานค่ะ แล้วมากินสิ่งนี้ พอแล้วค่ะ ปามาหาหมู่กินเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณการรับชมใหม่ๆ นะคะ แล้วก็คนเก่าที่ยังติดตามกันอยู่เนาะ ไม่มีอะไรมาก ช่องปาหาเพื่อนกินแค่นั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บายค่ะ